สวัสดีครับ สุขุสุคนเนาะ <laughs> พ่อกับผมครับกะผมดวงจันทร์ ตะวันทอง ขอบคุณสุขุสุคนกับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังขอมีแต่ความสุขความเจริญสุขุทุกคนนอกกับสุขภาพแข็งแรง <laughs> มันว่ามาหลายมื้อแล้วพี่น้อง กะเฮ็ดเพียงไปเฮ็ดเพียงกับบ่ได้ออกมาเว้าจาที่จุยนั่นนะ <laughs> มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเว้านำแน่ เว้านำแน่ <laughs> เว้านำแน่พี่น้องป้องปายเอ้ยบ่เว้ามาโดน ก็จักที่เว้ามาหยังเนาะ ผู้แสบผู้สาวก็บ่เห็นว่าเขาสิมาส่งอันนั้นส่งอันนี้ <laughs> บ่ได้อันนั้นดอก อืมเฮ็ดเพลงไป ก็ลงไป <laughs> คือ มื้อนี้ขอเว้านำแน่เนาะก็สิเว้าไปเรื่อยขอเว้านำแน่อันดับแรกสิเว้าเลยว่า ผมเฮ็ดช่อง YouTube นี่ผ่านมาตั้งแต่ปูน มกมกรากุมภา ตั้งแต่ต้นมีนาผ่าน <laughs> ผ่านนี่ มานี่พอมาถึงวันที่ยี่สิบสี่เมษายน Google เพิ่นเพิ่นบอกมาทาง AdSense ว่าได้ส่ง อ่าอ่าหมายได้ส่ง AdSense บัญชี AdSense ไปให้แล้วเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ <laughs> เมษายน ยี่สิบสี่เมษายนนี่พี่น้องป้องไป เพิ่นว่านั่นเพิ่นเว้าอยู่ใน AdSense น่ะเพิ่นว่า อย่างเร็วก็สองอาทิตย์อย่างโดนนี่สี่อาทิตย์ผมก็รอเนาะ <laughs> ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนก็รอจนฮอดพฤษภายี่สิบสี่วันกวบเก้าสี่อาทิตย์เต็มเปี้ย เมื่อวานก็เลยไปไปรษณีย์ the post the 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 ไปรษณีย์ post ว่ะ the post office <laughs> as Walin Shamrab district ไปพุ่นน่ะเออเมื่อวานนี่ Yesterday I went to the post office Walin Shamrab <laughs> district is very hot <laughs> ย่างไปพี่น้องเอ้ยไปถามเพิ่นว่าบ่ทันได้มาบ่ทันได้มีแม่มนี่ไปค้างที่ไสนอของอาตมาภาพ ผ่านมกรากุมภาตอนแต่ต้นมีนานั่นคือผ่านละ ไปสมัครเป็นพระนี่ เพิ่นเรียบร้อย จนมาฮอดยี่สิบสี่เมษาเพิ่นถึงบอกมาทาง AdSense กับทาง AdSense ว่าส่งมาให้ข่อยเลยเด้อส่งมาได้เด้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายน เพิ่นก็ยังบอกว่า อย่างเร็วสองอาทิตย์อย่างซ่าสี่อาทิตย์เพิ่นส่งมาแล้ว <laughs> บัดนี้จนว่าเมื่อวานนี่มันฮอดยี่สิบสี่มื้อ มันฮอดสี่อาทิตย์ก็เลยไปถามปฏิว่ายังบ่มาเพิ่นน่ะ ก็เลยให้อ่าอ่าเบอร์โทรศัพท์ไว้หมายเลข แล้วกับที่อยู่ไว้ไปรษณีย์เพิ่นโทรมาบอก มันไปค้างอยู่ไสเด้อพี่น้องป้องปายของข่อย งั้นข่อยขึ้นปืดปืดมันไม่ได้ออกแล้วก็ลดลงแล้วขึ้นอย่างแล้วมันบ่ทันมี <laughs> เส้นนะซั่นบ่ได้เลยบ่ได้ไหนแม่ปานนี้แม่ ผู้ใดมีประสบการณ์ว่ามัน พอเขาส่งมาแล้วมันมันต้องส่งไหมบ่มันส่งไหมบ่ได้เนาะเพราะว่าเขาส่งมาแล้วแม้แต่ว่ามันบ่ถึงเขานี่ คอมเมนต์ไว้นะ ผู้สาวผู้แสผู้สาวที่เขาผ่านแล้วก็ได้ มันที่แม่นบ่รอก็เว้านำเนี่ยเต้บ่รอก็มีเด้ <laughs> ทำเนี่ย <laughs> อ่า นั่นล่ะพี่น้องไปวันนี่จนสิไข่ไม่ฮ้อนยางไหม <laughs> ยางไปสนี <laughs> โอ้ยยางกับบัก เออหลายกิโลเนาะพี่น้องเนาะกิโลเตาอ่ะ <laughs> ก็สิเว้าไปเรื่อยสลับไปมื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องเว้านำเนี่ย <laughs> ก็ยินดีต้อนรับผู้ว่าชัชชาติ <laughs> เพิ่นได้เป็น อ่า รับเลือกตั้งว่างั้น อ่าผู้ว่าราชการกรุงเทพ เพิ่นก็ได้รับมัดบักล้านท่วมท้นเลย อันเบอร์ต่างๆถือว่าเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามบ่เห็นฝุ่นเลยหายเท่าวันทอ ความเป็นจริงของ นี่เนาะว่าที่ ผู้ว่าราชการกรุงเทพคนใหม่นายชัชชาติ ที่จริงนายชัชชาตินี่ ผมมามีผู้ใดที่ต่อสู้แล้วก็ชนะชัชชาติได้คืออย่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าบ่ได้ลงผมก็บ่เข้าใจเป็นอย่างคือบ่ได้ลง อ่าก็คือ อ่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ อดีตอ่าผู้บัญชาการตำรวจที่ว่าเพิ่นเกษียณไปหมาดๆนั่นแหละผู้นั้นแหละถ้าได้ลงสมัครหรือว่าถ้าได้นำอ่าอ่าอิสระคือจังหวัดนั่นคือได้ชนะคือเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด บ่แม่นนายชัชชาติคนปัจจุบันนี่เลย คือนายชัชชาติ บ่มีสิทธิ์ที่สุยสุนองพลตำรวจเอกจักรทิพย์เลย อ่าห่างกันฟ้ากับดินเลยแต่มันว่าถ้าถ้ามันว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้เข้ามาลงอ่าอ่าเลือกตั้ง ผมรู้ว่าถูกคำสั่งหยังให้ดรอปไว้เลยจะหมดท่านแล้ว บางคู่ต่อสู้ของนายชัชชาติผู้ว่าว่า แต่ละคนถ้าว่าพลตำรวจเอกอัศวินมาสั่นกับสนิทสนมกับร้อยเอก อีหยังที่ว่าหนีจากพรรคกัน พรรคพลังประชารัฐ อ่า เพิ่นนั่นก็สนิทสนมกันคัก จนว่าสสหลายๆคนในพื้นที่สกบ่สนับสนุน ร้อยเอกหยังก็เฮ้อคนทั้งภาคเหนือไหมพัดอันอันสสหนีไปจำซื้อแล้วบ่ได้ จะเป็นร้อยเอกอะเนาะ ธรรมเนิดบอกธรรมธรรมธรรมเนิดหรือธรรมเน็ตเนี่ยจำซื้อแล้วว่าได้ก็สนิทสนม วันนี้พอสนิทสนมคนที่หัก อ่าอ่าลุงตู่เนี่ยหรือพร้อมที่ติดเทคะแนนในการเลือกตั้งไงเนี่ย กับเห็นพลตำรวจเอกอัศวินสนิทสนมกับอ่าอ่าอ่า ร้อยเอกแม่ยังจำซื้อยากหลายเขาก็บ่เอา เห็นป่ะคือว่า พรรคกับบ่สนใจเลยบัดนี้เพราะว่ามันบ่เป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> ไปเบิ่งของพรรคประชาธิปัตย์บ่ที่ว่าเคยเป็นเลือกตั้งอันไหนก็ได้เป็นกินภาคกลางกินพวกกันเนี่ย มันเป็นขาลงของพรรคประชาธิปัตย์ ซ้ำว่านำในยุคนี้นั้น ร้องว่านะพรรคประชาธิปัตย์ไปมีเรื่องมีเล่ากับ ตันหาจัดบายหันบายนี่โดนก็ฟ้องร้องไปทุกสารทิศจังหวัดไม่เป็นขาลง แต่ว่านายวิโรจน์พระสันกะ <laughs> กะติล้มล่างกับท่านมันมากษัตริย์อย่างเดียวเพิ่นนั่น ผาหมอบสามนิ้ว <laughs> มันก็อีบ่ได้ สู้แกได้เลยก็คือยังผมก็เคยบอกแล้วว่าแกทำมันมาบ่มีการมันมาเทคะแนนกับบ่ชนะเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้ผู้ที่ลงมาเลือกตั้งแข่งกับชัชชาตินี่นายชัชชาตินี่มันบ่ถึงจักคนแล้วก็บ่มีกึ่นแต่ว่าพลเอกอัศวินก็ฮู้จักกับสนิทสนมกับอันอันร้อยเอกที่ยังที่หนีมาจากพระราชาแล้วก็หอบสสไปสิบกว่าคนนั่น อันนั้นคือแต่ว่าถ้าผู้ใดฮู้จักกับเพิ่นนั่นหรือมาเล่นสสแล้วประชาชนคนที่หักลุงตู่ที่ว่าไปอยู่ไสก็เอานั่นคือเหมือนนี่เลย <laughs> ผมนึกออกมาแบบนี้ คนที่ที่สู้นายชัชชาติได้แต่มันว่าอันเบ้าไปแล้วมันก็สายแล้วเนาะก็คือ พลตำรวจเอกอดีตรองผู้บัญอดีตรองอันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์อ่ะนั่นแหละที่ว่าสิลงเห็นออกหาเสียงโดนปิด <laughs> นี่แหละครับผมเป็นมาแบบนั้นเออ นายชัชชาติเลี้ยงนี่ก็ ไปหาเสียงไว้กับ สิสนับสนุนม็อบพอได้เป็นปั๊บม็อบออกมาเคลื่อนไหวเอาสีเอาสงไปทาโอ้ยเนาะ ที่จริงผู้ว่าราชการจังหวัด ของกรุงเทพเนี่ยมันก็บ่ได้ว่ามีอำนาจคือจังรัฐอื่นๆเนี่ย อ่าที่ว่าที่ว่าเขาปกครองแบบนึงคือกะยังอยู่ กะยังไปตะกบหำ <laughs> ก็ยังขึ้นตรงต่อแบบเต็มเต็มต่ออ่ารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยอยู่ นั่นแหละคือจังผมว่ามาเนี่ยเว้าน้ำเนี่ย <laughs> เว้าน้ำเนี่ยว่าซั่นมาได้เว้าโดนเว้าน้ำเนี่ย ผลก็ออกมาแบบนี้แหละครับถ้าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้ลงนายชัชชาติก็คือบ่ได้เลยคือสูสีเฉือนกันคือสองคนชนะกันเลยแต่ว่าบ่ทิ้งห่างถ้าแม้นว่าผู้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้ลงมีเงินพร้อมมีคนสนับสนุนในนั่นจริงๆพร้อม นายชัชชาติบ่ได้เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดก็สิแพ้ก็สิแพ้พลตำรวจจักรทิพย์บ่หลาย นะนี่นี่คือเรื่องจริงพอผมเห็นว่าอ่าอ่า พลตำรวจจักรทิพย์บ่ได้ลงผมก็เลยบ่เว้าเลยร้องเพลงให้ฟังอย่างเดียว <laughs> เพราะว่าถ้าพลตำรวจเอกจักรทิพย์บ่ได้ลงก็คือนายชัชชาติเป็นเพราะว่าคู่แข่งแต่ละคนพรรคประชาธิปัตย์ก็เละตุ้มเปขาลงหัวหน้าพรรคถ้าว่าพลตำรวจเอกอัศวินมาสั่นกับถือว่าลั่นที่ว่าบ่ถอยแล้วก็ไปสนิทสนมกับร้อยเอกบางคนที่ที่ เห็นตรงข้ามกับกับอันอ่าอ่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันมันก็เลยแตกเลย <laughs> ผมบางแล้วผมก็เลย โอ้ย เลยบ่ออกมาเว้าเลย <laughs> เปลี่ยนเพลงอย่างเดียวเพราะหูชะตาแล้วว่า นายชัชชาติเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอ วันพลเอกจักรทิพย์จะเลยลงหรือว่าได้ดันกันก็นี่ เลยเปลี่ยนไปตามนี่ก็ยังดีว่านายชัชชาติยังยังยังหักสถาบันอยู่ นะ ก็ยินดีนำครับท่านผู้ว่าไม่ <laughs> อ่า แต่ว่าเจ้าไปหาเสียงว่าสิสนับสนุนม็อบเนี่ยม็อบไปท้าถงหาสีอย่างต่างๆเนี่ย นั่นแหละมันสิลำบากใจเจ้า เพราะว่า ถ้า เขา เจ้าปล่อยให้เขาไปท้าสีไปทำร้ายป้อมบางต้อนรับเจ้าเป็นผู้ว่าเนี่ย <laughs> ว่าถ้าตำรวจจับพวกนี้ปั๊บเจ้าก็สิมีส่วนร่วมในการสนับสนุนม็อบเจ้าก็สิโดน <coughs> เหมือนกับสสคนอื่นเหมือนกับนักการเมืองคนอื่นไงล่ะระวังเด้อผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ เจ้าบ่มีคู่แข่งซื่อดิ ถ้าแม่นว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้ลงอะนะเจ้านี่บ่ได้เป็นเลยเกิดอีกสิบชาติเจ้าก็บ่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ เพราะข่อยฮู้ว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์บ่ได้ลง ข่อยก็เลยบ่เว้าเลยข่อยฮู้เลยแพ้หมดไอ้พวกขี้กากดากแดงที่ลง สมัครกับเจ้านี่ข่อยนี่มันเทพทำนายแห่งการเมืองนะ <laughs> หมู่เจ้าน่ะมันขี้กระตือกดอกเล่นการเมืองเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นอืมข่อยมองออกเลยว่า ถ้าถ้าคู่แข่งของเจ้าแต่พลตำรวจเอกจักรทิพย์บ่ได้ลงเจ้าเนี่ยนอนมาแล้วก็เลยเหมือนไฟเผาเบาเลย ขี้ข้านเลยนะเพราะหูเลยว่าไอ้พวกที่มาลงแข่งอันวิโรจน์ว่าอ้าอันไหนก็ จนมาบ้าจนที่เป็นคนบ้าเรา ออกหาเสียงก็สิไปล่างไพ่พูดนะอันสำนักทรัพย์สินก็สิไปเฮ็ดเศร้ามาแต่ได้เป็นผู้ว่าก็สิไม่คนอยู่เฟีย คืออีหยังก็ซ้ำซ้ำเข็มซ้ำเม็ดพุ่นถ้าได้กระแสะถ้าได้กระเสะกระแสะอ่าเกี่ยวกับราชวงศ์เกี่ยวสถาบันแกเอาหมดน่ะนะมันก็ซ้ำนั่นมันก็ได้ซ้ำนั่นน่ะ <laughs> มันมีคนเรียกเป็นแสนมันก็บ่ได้เป็นผู้บริหารบ้านเมืองบ่มีอำนาจคือเก่าหมาก็บ่เอาแต่คิดแบบนั้นวันนี้นายชัชชาติ ก็ถือว่าใส่ได้นะชัชชาติถือว่าเขาม็อบสามนิ้วก็ได้เขาสถาบันก็ได้ อ่าเขาอ่าอ่า ทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งหลายหลายกลุ่ม แต่อีกคำหนึ่งที่มันหนักใจกับเจ้าเจ้าสิบริหารกรุงเทพเจ้าสิสนับสนุนม็อบ เพราะเผื่อเจ้าสิได้ติดคุก <laughs> เจ้าสิโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองเจ้าสิโดนมาตราความมั่นคงเจ้าสิโดนมาตราคอมพิวเตอร์เพราะว่าถ้าเจ้าไปสนับสนุนม็อบ คือยังไปทำทาสีทำลายคือยังเริ่มต้นนะเจ้าก็สิมีส่วนร่วมสมรู้ร่วมคิดในการสนับสนุนม็อบ เนี่ยนี่คือ บอกให้นายชัชชาติอืมสมองเราสมองไงมูดได้รับรู้เลย เจ้าอาจจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพคนแรกที่มีส่วนร่วมในกระบวนการม็อบสามนิ้วในกระบวนการเดินกระบวนโดนมาตราต่างๆดงดีต่างๆปัญหาเราคือนายจตุพรปัญหาเราคือนายทักษิณชินวัตรเป็นไปได้ <laughs> บอกเจ้าเด้อ สนับสนุนม็อบ ประชาธิปไตยคือนายชัชชาติคือประชาธิปไตยก็ยอมรับอยู่ว่านายชัชชาติ เป็นกลางกับม็อบสามนิ้วเป็นกลางกับฝ่ายต่างๆเลยก็ยอมรับอันนี้ก็คือส่วนดีของแกนะแต่ได้เปลี่ยนแล้วก็ยอมรับที่จริงผมมักพลตำรวจเอกถ้ามันนายนั่นได้ลงนี่เจ้าบ่ได้เปลี่ยนเลยไม่ได้ห่างไกลสารกลางหรอกยังได้กระเฉียด <laughs> อันนี้เขาเพิ่นมาลงเสืออาจจะมีคำสั่งบางสิ่งบางอย่างหรือกับรับบ่ให้ลง ถ้าลงว่าท่านเจ้าบ่ได้เปลี่ยนหรอกความสามารถจังเจ้านี่บ่ถึง <laughs> ความสามารถนายชาติก็บ่ถึงครับหังไปเว้าลวงมาสิสนับสนุนมา <laughs> เจ้าของอยู่ยาก <laughs> โอกาสที่เจ้าที่พ่วงในข้อกฎหมายในด้านต่างๆของเจ้าลองมึงเถอะ แต่กี้ก็บ่บอกบ่บอกว่าสนับสนุนนั่นพรรคเพื่อไทยสนับสนุนนางอุ๋งอิงสนับสนุนถพญาทักษิณพระได้เป็นแล้วสนับสนุนโอ้ยหมานก็เว้าได้แบบนี้ <laughs> พี่น้องกรุงเทพโดนหลอกจนน้ำตาตกหลายคน เอาเป็นแล้วก็สนับสนุนเจ้านะอ่าอีกข้อนึงที่เจ้าจะอยู่ยากมากเจ้าสิสนับสนุนม็อบนี่แหละ <laughs> ก็อยากเห็นนะแต่เขาไปเผาบ้านเผาเมืองกับเจ้าสนับสนุนถ้าตำรวจว่า เอาข้อหาเจ้าในมาตราต่างๆเอาแค่สมรู้ร่วมคิดนี่เจ้าก็อยู่ยากแล้วเพราะเป็นนโยบายเป็นการเบ้าต่อสาธารณชนทองเทพของเจ้าเองนี่ตัวหนึ่งที่มันติดเป็นเสือกหางหมามัดคอเจ้าเลย <laughs> ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดคือจังเจ้าหาเสียงไว้ว่าสิสนับสนุนม็อบในแบบทุกรูปแบบในกรณีต่างๆถ้าเจ้าบ่เฮ็ดเจ้ามาเฮ็ดปฏิบัติตามกฎหมายเจ้าบ่ต้องไปเข้าข้างไผดอก เจ้าก็สิถูกม็อบสามนิ้วด่าคือเก่า <laughs> เจ้าต้องรู้ว่าผมเข้าใจว่าม็อบสามนิ้วก็เป็นคนเป็นคนไทย บ่ว่าสิเป็นม็อบสามนิ้วม็อบเสื้อแดงสีเหลืองม็อบไส้ก็ตามเป็นคนไทยทั้งหมด คือถ้าทุกม็อบเนี่ย เข้าใจ ในบริบทของของของบริบทของสังคมไทยบริบทรากเหง้าของสังคมไทยมันก็สิบ่มีปัญหา คนที่ออกไปเคลื่อนไหวม็อบแต่ละคนละคนละคนเนี่ยว่าเป็นหมูหมากาไก่ตั้งแต่สถุนยันผูกเนคไทนั่น ตั้งหูซึกหูสมหูสาวาก้าวไปเท่าใดมันอยู่หม่องใดเฮ็ดจังซี่มันอยู่จุดใดจุดใดมันเข้ากฎหมายข้อใดข้อใดมันมีความผิดหรือไม่มีความผิดมันอยู่ในขั้นพื้นฐานสิทธิเสรีภาพทางประชาธิปไตยมือมันเกินขอบเขตเข้าไปสู่การทำเป็นกฎหมายต่างคนต่างหูมัด อ่าแต่ว่าทุกฝ่ายเมื่อได้เดินขบวนเมื่อได้เขาม็อบแล้วคือยั่วยุเฮ็ดจังได๋มันสิวุ่นวายพอเขาจับกระโบกเวกโวยวายว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่รักษากฎหมายมันเป็นฝ่ายใดล่ะนี่มันเฮ็ดผิดเขาก็ต้องจับ เนี่ยก็มาโวยวายว่ามันบ่เป็นธรรม <laughs> อันนี้คือนักการเมืองหรือนักเคลื่อนไหวสิทธิเสรีภาพทางไม่ได้ของเมืองไทยตั้มสถุนนายก็ห่างมา ถ้าหู้จักบริบทในด้านกฎหมายต่างๆนำมาใส่มันถูกมันควรกะสมควรนะอันนั้นน่าจะยกย่อง อ่าผมก็พร้อมที่สิยกย่องไปเบิ่งทางอเมริกาไปเบิ่งทางฝรั่งเศสไปเบิ่งทางสวีเดนไปเบิ่งทุกทุกประเทศเมื่อมีการเดินขบวนเจ้าสิเป็นประชาธิปไตยแบบใดแบบใดแบบใดเสรีภาพแต่จะซ้ำหางหมาซ้ำหางสร้างมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายมัด แม่นว่าผู้รับชมรับฟังพี่น้องป้องไปทั้งหลายสั้นตัว ถ้าตราบใดที่ว่าม็อบใดก็ตามสิล่มพลเอกประยุทธ์หรือสิล่มพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายใดก็ตามถ้าหมู่เจ้า หูจักขีดเส้นแบ่งระหว่าง อ่าประชาธิปไตยที่ ขีดมันซึ่งต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ของประเทศนั่นนั่น นั่นหมู่เจ้าถึงมีโอกาสชนะ ฝากไปถึงม็อบสามนิ้ว ใครก็มีหมู่มีพวกเป็นม็อบสามนิ้วมักสามนิ้วหมู่เจ้าคือกัน <laughs> คนไทยกันก็ฝากไปบอกนั่นแหละถ้าตราบใดที่หมู่เจ้ามุทะลุเพื่อที่เรียกร้องความสนใจแต่ละนานาประเทศ <laughs> อ่าแล้วก็ เข้าไป ลวนลามกฎหมายเข้าไปข่มเหงกฎหมาย <laughs> เข้าไปลุกล้ำเข้าไปบุกรุกกฎหมาย โดยใส่คำว่าสิทธิเสรีภาพทางประชาธิปไตยเนี่ย ซึ่งเขตเจ้าของเนี่ยเลยเขตเจ้าของเข้าไปในเขตกฎหมายไปล่วงละเมิด ไปบุกรุกกฎหมายไปท้าทายมันก็ต้องโดนจับทุกๆประเทศคือกันประเทศที่ปราบจลาจลปราบผู้เดินขบวนเบาที่สุดน้อยที่สุดถ้าว่าจำเป็นนี่ลีนี่ บ่บ่ยิงกันตายไปร้อยสองร้อยศพนั่นคือประเทศไทยอารมณ์อร่อยที่สุด <laughs> นะไปเบิ่งประเทศอื่นคือยังอเมริกาท้ายสุดนี่เห็นอยู่หาศพอ่ะ <laughs> ส่วนนักข่าวส่วนนั้นสิไปเท่าใดล่ะ รถยิ้มสีที่แรงก็ไปหลังอ่าอ่ารัฐสภาของอเมริกาน่ะ บ่ต่ำก็บักสิบคันยี่สิบคัน <laughs> สิขนไปจากศพล่ะ เดินขบวนอยู่ฝรั่งเศสเดินขบวนสวีเดนมันเหมือนกันเพราะสู้มีคนหาย มีคนสาบสูญไปแต่ละเที่ยละเที่ยไปเบิ่งแล้ว ขบวนการซีหรือขบวนการสารพัดจะหู้เลยแต่ละครั้งถ้ามีการ เดินขบวนแบบรุนแรงจะมีคนหายสาบสูญทั้งยุโรปประเทศนั่นนั่นน่ะ ถ้าแบบรุนแรงบ่ต่ำก็สามร้อยคนขึ้นไปแต่ละเที่ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถือว่าอารมณ์อร่อยที่สุดเลยเด้ อ่าเป็นประเทศศาสนาพุทธเป็นประเทศพระเจ้าแผ่นดินซึ่งมันก็มีจิตเมตตา เนาะ นี่แหละประชาธิปไตยประชาธิปไตย <laughs> หลายๆอย่างเนี่ย คือจังม็อบสามเนี่ยก็ฝากไปถึงหมู่เจ้าให้มันอยู่ในขอบเขต ถ้าหมู่เจ้าบ่ลุกบ่ล่ำบ่ล่วงด้วยกายภาพไปเผาท่านตำรวจเอาหนังเอาหยังไปยั่วยวนตำรวจ บั้งไฟ ที่เฮ็ดหรือว่ายิงเนี่ยมัน อานุภาพมันถ้ามันอานุภาพมันกับบ่ได้แพ้สามแปดบ่ได้แพ้ลูกสองบ่ได้แพ้สิบเอ็ดเนี่ย บ่ได้แพ้ ยู เอส บักสองสองแปดเนี่ยเพียงแต่ว่ามันบ่ทันสมัยมันดูเธอถ้าอานุภาพเพียงแต่ตายได้ประโยชน์นั้นมันก็ต้องผิดกฎหมายเป็นธรรมดา ประเทศอื่นเขาก็ต้องจับผู้รักษาในเมื่อมันล่วงล้ำไป ถ้าหมู่เจ้าสู่ในทางประชาธิปไตยอยู่ในขอบเขตของคำว่าประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพ ที่เขาอนุญาต ให้เฮ็ดได้ภายใต้กฎรัฐธรรมนูญของประเทศไทยของทุกๆประเทศที่เขาปฏิบัติกันหมู่เจ้ามีโอกาสชนะ ถ้าหมู่เจ้าเฮ็ดแบบนี้ บางนายมีรถก็จะได้ซ้ำนั่น <laughs> อย่าลืมว่านายชัชชาตินี่เป็นฝ่ายนายชัชชาตินี่ถือว่าอยู่ในข้างฮักสถาบันเนี่ย ฮักสถาบันปกป้องสถาบันแล้วก็เป็นกลางที่สุด เข้ากับเพื่อไทยได้เข้ากับสลิมได้แกงยงจันทร์ก็ถือว่าแก ใส่ได้ แต่ว่าการหาเสียงต่างๆ ที่ที่เฮ็ดให้แกหนักใจที่สุดเลยเฮ็ดให้สามผมมาสิจักเดือนสิเฮ็ดให้สามนิ้วด่าแกแล้วด่านายชัชชาติ <laughs> ก็คือว่าที่แกไปหาเสียงอันดับแรกสิสนับสนุนม็อบ อำนวยความสะดวกให้ม็อบโตนี่แหละ มันที่เป็นการสนับสนุนสมรู้ร่วมคิดในการเผาบ้านเผาเมืองเจ้าจะมีคนลงคดีเพราะเพื่อจะได้หนีไปตั้งประเทศหางจุกกุนคือนายทักษิณชินวัตร <laughs> แล้วก็นางยิ่งลักษณ์ชินวัตรเด้นี่ต้องระมัดระวัง <laughs> นั่นแหละทุกๆฝ่ายนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายม็อบฝ่ายเห็นต่างต่างต่างเนี่ย แต่เขาอยู่ในขอบเขต บ่ว่าจะเป็นเขาอยู่ในขอบเขตเขาต้องหู้บริบทเด้คำว่าประชาธิปไตยคำว่าสิทธิเสรีภาพ แต่เขาสู่อยู่ในเขตขอบเขตของมันภายใต้กฎรัฐธรรมนูญมันมีโอกาสชนะมันได้ใจดวงจันทร์มันได้ใจอารยประเทศมันได้ใจทุกมวลชนเนี่ย ผมมันมาที่ไปเข่ากระดูกดำยังมีการเอียงการทิ้งไพ่การหยังถ้าหมูเจ้าสู้ลุกขึ้นมาคือจังไหนวิโรจน์บ้าถ้าได้เป็นอันผู้ว่าอันบ่สิพูดน่ะ อันอัน <laughs> อ่าสิเอาอันอันสนามหลวงเขามาเปิดเป็นเวทีให้ปากหาเสียงบักปอบฝากไปถึงบักวิโรจน์เด้อมึงซ้ำนี่ประเทศไทยยังมาบอบช้ำกับการ ม็อบกับวิธีม็อบต่างๆมาบักพากมึง สมองนั่นนี่มึงไปลงสมัครผู้ว่า ซ้ำนี่มันยังคักหนักหนาแล้ว <laughs> ปฏิเสียวสนามหลวงมาเป็นที่ให้ปากกันนั่นโอ้ย <laughs> ฉะนั้นน่ะที่เขาเรียกมึงอ่ะ <laughs> เด้อ <laughs> มันบ่แม่นเนี่ย ม็อบต่างๆหรือถ้ามือใดเข้าไปบริหารประเทศมันก็ต้องอยู่ในฝ่ายกฎหมายมันก็ต้องจับม็อบคือเก่าแล้วนะบ่ฝ่ายใดฝ่ายบ่มันฝ่ายใด เห็นมาพวกคุณทักษิณยิ่งลักษณ์ ก็สนับสนุนม็อบ แต่พอไปเป็นรัฐบาลก็จับพวกสลิม มันก็อยู่จังซี่ล่ะ ถ้าตราบใดที่ว่าตั้งแต่หางหมาจนถึงหางช้าง คนเฮานี่มีอยู่สองหัวเด้อหนึ่งหัวนี่สองหัวล่างนี่ ศีรษะก็มีสองหัวเออหัวนี่เอาไว้แต่คิดสร้างสรรค์ดีๆ <laughs> หัวนี่บางทีก็เป็นโรคประสาทเส้นสมองแต่ถ้าหัวล่างเอาไว้ขึ้นสวรรค์อย่างเดียวเอาไว้เสียเงิน <laughs> เอาไว้เงียว <laughs> มันต้องใส่สองหัวนี่คิดให้เป็น <laughs> เนื้อพี่น้องป้องไป บ่ว่าสิเป็นทุกทุกด้านในการใช้ชีวิตในทุกมิติของการใช้ชีวิตยิ่ง ในเส้นทางประชาธิปไตยเนี่ยต้องฮู้บริบทหนึ่งในเมื่อที่เขามาเดินเส้นทางประชาธิปไตยของเมืองไทยนี่ ต้องอย่าลืม บริบทกับองค์คาพยพ ของเมืองไทย รากเหง้าของเมืองไทยมันเป็นจังได เนี่ยเราอย่าลืมพยงพญาว่าค่อยๆอดค่อยๆเมียนมันสิได้แทงคำนำ มันพโบพเวสามนิ้ว เออต้องพูดเว้าคำไหนกินข้าวนั่งขี่ปวดเหี่ยว ชิดตัดสิลบแต่หาพระมหากษัตริย์อยู่หันมันก็ต้องเข้าครอบกฎหมายมาตราที่เพิ่นตั้งไว้ปักหำอีลาเด้อ มันสมองสูงม็อบสามนิ้วแต่ละคนตั้งแต่หางหมาจนหางช้างยังไม่ได้ขนดากดวงจันทร์จะคนอยู่ ถ้าตราบใดที่หูจักบริบทคำว่าประชาธิปไตยมันมีหม่องสิ้นสุดมีขอบเขตบ่ลวงล้ำเข้าไปกฎหมายว่าที่เป็นฝ่ายใดเป็นรัฐบาลก็ต้องยึดอยู่ในกติกาของสิทธิเสรีภาพซึ่งอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายนั่นน่ะพี่น้องถ้าอยู่ในเป็นแบบนี้ดวงจันทร์ก็สิยอมรับทุกกลุ่มทุกฝ่ายว่าฝ่ายนั้นที่เป็นเหี้ยฝ่ายนั้นที่เป็นหมาฝ่ายนั้นเป็นเทวดาฝ่ายนั้นเป็นพระฝ่ายนั้นที่เป็นเมียน้อยเมียใหญ่ <laughs> ดวงจันทร์ยอมรับได้หมดถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อยู่ในกรอบของบริบท องค์คาพยพรากเหง้าของเมืองไทยผมพร้อมที่สนับสนุนทุกฝ่ายนะพี่น้องมีซ่องน้อยๆก็ที่เบ้าสิจ้าซอย <laughs> อ่าสั่นตัว นายชาติเองก็ดีใจน้ำน่ะท้ายสุดคลิปนี่ อันนึงที่เจ้าสิลำบากแต่เจ้าเฮ็ดบ่ได้น่ะ <laughs> ให้ม็อบสามนิ้วมันสิด่าหมู่เจ้าน่ะพวกพระเด็กเหลือควานสมองควายมันนี่มันสิว่ามันสิด่าเจ้าอีกเถอะเบิ่งนะเจ้าไปบอกว่าไหนสิสนับสนุนม็อบให้โอกาสมาบางที มือแรกมันเดินกระบวนมันก็ไปเอาสีไปทงไปทาเกินไปเผาเจ้าไปสนับซ้ำเจ้าสนับสนุนนี่เจ้าละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ย <laughs> เจ้าก็ที่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตรานั้นมาตรานี่ห้อยเจ้านะ ฝากทุกๆฝ่ายของประเทศไทยนะครับฝาก ไว้สู่ขู่สู่คนเฮ็ดยังก็ตามให้มันอยู่ภายใต้ กฎภายใต้รัฐธรรมนูญถ้าเป็นด้านการเมือง ถ้าเป็นด้านการทำมาหากินนี่ยังก็ภายใต้กฎหมาย แล้วนอกจากภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายต่างๆแล้ว ใจก็ต้องมีจิตสำนึกนำว่า เกิดเป็นไทยหลักไทยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ของเขาต้องสืบสานไว้ให้ได้ มันสิเปลี่ยนแปลงจังไดให้องค์กรต่างๆตั้งเสียน เขาอยู่ในรูปแบบที่เขาพัฒนาตัวเขาเองเมื่อใดโดยอัตตะของเขาเขาถึงกับไปเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยว่าจะเป็นภูเขาว่าถ้ามันเป็นรูปของธรรมชาติ ที่มันมีสิ่งชีวิตที่มันเป็น สถาบันเป็น the university เป็นคลันทีอย่างต่างๆเนี่ย ถ้าตัวของ สถาบันตัวของ อ่า center เรานี่ต่างๆถ้าเขาบ่ดีบ่มั่นคงมีเฟอะอยู่ข้างในเขาก็สิล่มละลายสาบสูญไปเอง แต่ตราบใดที่มันยังแข็งปึกไปเตาะไปตี ยังกันไปอันนั้นคือเขายังมีคุณงามความดีเขายังแข็งแกร่ง ก็ต้องมาซอยกันพัฒนามาซอยกันบอกกล่าวมาซอยกันพัฒนาด้วยจิตใจบริสุทธิ์บอกกันแล้วก็ ในด้านต่างๆด้วยความบริสุทธิ์ใจภายใต้ขอบเขต ของ กฎหมายรัฐธรรมนูญ <laughs> คลิปนี้ก็เว้าซ้ำนี่นะยังว่ามีหมองเว้า <laughs> เพราะว่าตั้งแต่ เขาเลือกผู้ตั้งแต่เพิ่นเลือกตั้งผู้ว่าหนองจันก็แทบจะบ่เว้าเรื่องนี้มาละเปิดเฮ็ดเพลงเพราะฮู้แล้วว่ามีผู้ใดสู่ชัชชาติได้มีคนเดียวถ้าเราเลยลงก็คือพลเอกจักรทิพย์บอกเงินซื้อแล้วมัน อดีต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนล่าสุดที่ปลดเกษียณไปนั่นแหละ ถ้าแม่นเท่านั้นเขามาชัชชาติก็บ่ได้ใกล้เลย <laughs> ก็ได้ก็ได้เป็นอดีตผู้สมัครผู้ว่าปีสองสองเจ้าโชคดีเนาะเขาเพิ่นไม่ได้ลงถ้าเพิ่นได้ลงเจ้าบ่ได้เปลี่ยนหรอก <laughs> เอาคลิปนี้มีซ้ำนี่นะครับเบ้าน้ำแน่ <laughs> เดี๋ยวก็สิบายบายก็สิทำนั้นว่าเฮ็ดเพลงลงมื้ออื่นก็สิรับเพลงไปเนาะ มันเว้ามื้อแรกมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ขี้ข้านเว้านำเพราะว่าซ่องอื่นเขาบอกมีผู้แสบผู้สาวส่งหอมจูบให้อันนั้นอันนั้นอันนั้นสี่อันสี่ขี้ไล่คือดวงจันทร์นี่มีผู้สาวจังสั่นกระแสส่งของไปให้กินให้นั่นผัดผมเบานะบ่มีหยัง มีแต่คอมเมนต์นั่นนั่นนั่นซื่อๆว่ามีหักจังสั่นหักสิบ่มีส่งของไม่กินจังสั่นจังสี่บ่มีความหมายความฝากขี้ข้านเบา <laughs> เบาไปศีรษะสองก็บ่ได้กินหยังศีรษะสามกับศีรษะแรกก็ปวดหัว <laughs> คนเขามีสองศีรษะ ศีรษะหนึ่งนี่ เอาไว้คิด <laughs> เอาไว้คิด ทำมาหากินเอาไว้คิดในส่วนต่างๆของสังคมอีกหัวหนึ่งหัวข้างล่างมันยังหัวนี่ ปอกๆ <laughs> มีแต่พามวลขึ้นสวรรค์ <laughs> ถ้าไปเกิดไปพลาดมันก็สิเป็นไปพลาดถ้าหัวล่างหัวแข็งหลายมันก็สิเป็นคือยังอดีต <laughs> รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ <laughs> เอาคลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอ มีความสุขสูงครับพอกันคลิปหน้าครับผม